คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม รับชมเพื่อความบันเทิงห้ามลอกเลียนแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Bigbike ครับผม วันนี้เอา Zx10r ออก กินกาแฟดีกว่า เดี๋ยวพาไปกินกาแฟ ร้านพี่ต้น ถนนจันทร์ซอยสอง เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันรถก่อน อ้าว เมื่อกี้มันเหมือนมันเตือนน้ำมันจะหมด อึมครึมอึมครึม ขอบคุณครับเหมือนฝนจะตก แต่มันตกไปแล้วรอบนึง เออ หายใจไม่ออก เดี๋ยวไปเติมน้ำมันรถก่อน มีคนใส่เสื้อกันฝน เหมือนฝนจะตก เดี๋ยว ต้องยูเทิร์น เพราะรถกินเบนซิน ผมนี่ติดกาแฟนะ มีใครติดกาแฟเหมือนผมบ้าง ถ้าไม่ได้ดื่มเนี่ยจะรู้สึก ปวดหัวกระบาลนิดหน่อย โอ้โห หายใจไม่ออก รถยังติดอะ นี่จะเที่ยงแล้วนะ คันนี้ก็ ประมาณ สองสัปดาห์เพิ่งสตาร์ท ก็ ถือว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แต่ก็ มีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนมันดึงไฟกันนิดนึงละ เวลาเรากดสตาร์ทไปเนี่ยเหมือนแบบ มันดึงหลอดไฟหน้าให้แบบ หลอดไฟหน้ามันจะแบบ มันจะมืดลงมันถึงสตาร์ทติด รู้สึกว่าใกล้ได้เวลาอีกแล้ว สำหรับแบตเตอรี่ก้อนใหม่ เบนซินสัก หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยนี่น่าจะได้ประมาณ สองลิตร ก็โอเคเพราะว่าไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่ เต็มที่ก็วนๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีทริประยองครับไปกับ กลุ่มเอ่อ ซุปเปอร์ไบค์ เบนซินร้อยนึงครับ กลุ่มซุปเปอร์ไบค์กลุ่มน้องเคน กลุ่มน้องกลุ่มน้องเคนพี่ดีมเมื่อก่อนเขาชื่อ แซดพันสมุทรปราการโซนนะแต่ตอนนี้ ชื่อกลุ่มซุปเปอร์ไบค์ละ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทปี๊ดเดียว ปูดหาย หนึ่งร้อย ก็สองจุดสองลิตรลิตรละ ลิตรละสี่สิบสี่บาท โอเครู้เรื่อง โอ้ยวันนี้หวยออกเดี๋ยวต้องจัดลอตเตอรี่สัก ใบหนึ่งละ เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อรถแจก เอฟ ซี หนึ่งคันนี่ <laughs> จะถูกไหมรางวัลที่หนึ่งตัวเดียวยังถูกยากเลย กะให้ถูกหกตัวเลยนี่ ยากมากยิ่งขึ้น เฮ้ยวันนี้ รถติดมากเลยอ่ะเออ อะไรวะ ดูความติดของรถเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะ ว่าแต่อากาศมันดีอะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน เราจะมีทริประยองก็เตรียมตัวไว้แล้วแหละ คิดว่าน่าจะเปียก ออกขวา ไปได้ไหม ชวับ ชวับ ขยับนิดนึงให้เขาไปก่อน <laughs> ไปไม่ได้ ป้อมนี้อันตรายมาก กระโดดลงมาก็คือ ห้าร้อยเป็นอย่างต่ำ โหตรงนี้โคตรมั่วเลย ดูดิดูดิ รถมาแบบ อันตราย บุ้งบุ้งบุ้ง ยังแรงเหมือนเดิม หนูจะเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะพี่พี่จ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกกระจาย เห็นพี่พี่ลาล่า ใส่ ชุดกันฝน สักที่มันต้องตกแน่แน่ โดนฝนนิดหน่อย แต่ถือว่ายังรับได้ ถนนจันทร์ซอยสอง ซอยจันทร์สองไม่ใช่ถนนจันทร์ซอยสองเลย จันทร์ซอยสองซอยจันทร์สองฮะ สองซอยจันทร์ห้า เนี่ยเดี๋ยว คิดว่ารถเก๋งคันนี้น่าจะเลี้ยวซอยเดียวกัน ใช่แหละ จันทร์สอง ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณครับ ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบ นี่ กาแฟสดท้ายซอย อ่ะ พี่รีบสวัสดีครับ นี่ถึงร้านกาแฟแล้วร้านกาแฟพี่ต้นพี่ต้นชิวจัดเจอพี่ต้นพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นเจอพอดีเลยวันนั้นนี่จะถ่ายร้านกาแฟลงแล้ว แล้วก็เราก็เกิดปัญหานิดหน่อยลืมปิดไฟพี่ต้นปิดไมค์พี่ต้น <laughs> ปิดไมค์ลืมปิดไมค์พี่ต้น พี่ต้นมาคุยโทรศัพท์ผมก็ถ่ายร้านกาแฟภรรยาพี่ต้นเรียบร้อยเลยพี่ต้นมาคุยโทรศัพท์กำลังชิลเลย ก็นี่ครับฝากด้วย กาแฟสดท้ายซอยจันทร์สองนี่รับคนละครึ่งนะทุกคนเดี๋ยวโอเคคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดื่มกาแฟก่อน แม่ค้ายุ่งมากเลยวันนี้ไม่มีเวลาคุยกับเรา <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ Mike Mike บี ซี เค Big Bike ครับ บ๊ายบายครับโหพี่ต้นชิวจัดโอ้โหอันนี้พันธุ์อะไรนะพี่ต้น
ชิวาว่าจะ
ชิวาว่าอุ้ยน่ารักจังเลย
จิ๋วจิ๋ว
ชิวา มาไม่ได้ไม่ได้นัดพี่ต้นเลยนะมาเจอพอดีเลย
แจ็คพอตพอดี
แจ็คพอต โอ้อุตส่าห์จะมาเซอร์ไพรส์หน่อยเซอร์ไพรส์กว่าเจอพี่ต้นนั่งอยู่